สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินเนอร์ออนทัวร์ครับ
ไก่ไงสู้เดี๋ยวไก่ไข่มัน
ไข่ไข่มัน
นี่ที่เพิ่นเลี้ยงไว้ไหมจักตัว
โอ้นั่นโอ้ยโอ้ไก่ไข่มันบ่ไข่จักเที่ยดอก
มันมีอยู่วันเอามา6หน่วยมันนี่อยู่ประมาณ10หน่วย
เดี๋ยวเตี้ยไข่เตี้ย
ไก่พันไข่เด่นให้ว่าอาหาร
เออโอ้เขาคอกเลยเลือกคักเลยเนาะ
ไก่พันไข่ไหม นี่
โอ้
ของเยซูมันออกไหมบอกยังไงเมื่อกี้ไปซ่องเบิ่ง เนี่ยเลี้ยงไว้นี่เฮ็ดจังซี่ก็ได้
มันพอมีคอกแล้วเป็นบ่เนี่ยปล่อย
แม่นเอาผาดังเฮ็ดอ้อมไว้นี่ ไอ้เบิ่งไข่มันออกมาดีนะเดี๋ยวจะเอากล้องเข้าไปข้างในเบิ่งให้ซ่องให้เบิ่งอยู่
เอาไก่ไข่มาปล่อยแต่กินไข่ทุกมื้อ
อันนี้หาตัวนึงเด้นี่
นี่หาตัวนี่
เดี๋ยวนี่เอาลังสิเข้าไปนี่ไหม
โอ้
น่ะไข่เต็มตะกร้าเลยได้หาตัวนี่เอาหัวอาหารหอยมันเอาแม่งสิก็ได้อยู่
โอ้ยูทูบเบอร์เลี้ยงไก่ตัวนี้
โอ้กูจะบ่ได้รวยไก่ไก่สิ ขายไก่
เว้ยควันมาเบิ่งหมูย่างไรนี่วันเนี่ย
เตี้ย กูก็บ่ส่องเบิ่งเที่ยแล้วถ้ามันรักไข่ดีซั่นน่ะ
หาตัวตัวใหญ่มีแต่ตัวอ้วนๆเลย สำนีมันก็อยู่ได้แล้วนี่
โอ้ย
ผาดังอ้อมไว้
อันนี้มันอันนี้กว้างขวางมัน
นี่แม่นอันนี้เฮ็ดเป็นไอ้
เฮ็ดอีกสองล็อก
เฮ็ดเป็นในสวนสัตว์ไก่หล่น เฮ้ยบ่ดี
จับไปบักเนี่ยนั่นแหละ
วันนั้นมีแต่ตัวอ้วนๆเลยเอาเขา
อ้วนน่ะเนาะ
เบิ่งพุ่นน่ะ ประมาณ6หน่วย
ใส่ไข่บ่เห็นในตากูใส่ไข่บุกูเห็นเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ